เทสกล้องให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น Electro สามสิบห้า จี ที ที่ลงขายไว้ในเพจนะ อ่ะ เก้าร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งเคอรี่นะครับ ก็ อ่ะ ตัวกล้อง แล้วก็มีฟิลเตอร์ที่เป็นของ Canon นะ ห้าสิบห้า มอมอ นะครับ อ่ะ ตัวกล้องทำงานปกตินะครับ แล้วก็ใช้งานได้ปกติแน่นอน เลนส์ใสนะครับ ภายในพวกนี้เป็นรอยนิ้วมือนะ เดี๋ยวจะเช็ดไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีสีลอกบ้าง อ่ะ ตามอายุนะพี่หนึ่งก็เลยขายตามสภาพนะครับ เพราะว่าไม่อยากเก็บไว้นะ เพราะว่าวางไว้เฉยๆมาสักพักหนึ่งละ พอดีไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยขายถูกๆไป แล้วก็ตัวนี้มีคนซื้อไปแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะใส่แบตเทสการทำงานให้ดูนะ ฝาปิดถ่านนะครับ อ่ะ เช็คแบตติดนะ ปกติ อ่ะ ตัวหลอดพี่หนึ่งเปลี่ยนหลอดไฟใหม่นะครับ เป็น แอล อี ดี นะ อืม เพราะหลอดเก่ามันขาดนะครับ ตามอายุการใช้งานของตัวกล้อง ทีนี้วิธี test Shutter B เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะ แหวนโฟกัส smooth นะครับ ปรับรูรับแสง smooth นะ Shutter B เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วจะเปิดฝาหลัง เดี๋ยวคลิปนี้จะไปเร็วๆเลยนะ เพราะว่าเป็นการ test การใช้งานเบื้องต้นเฉยๆเนาะ อ่ะ ขึ้นฟิล์ม กดถ่าย Shutter B นะครับ อ่ะ ปรับรูรับแสง หนึ่งจุดเจ็ด ไป สิบหก สิบหก กลับมา หนึ่งจุดเจ็ด อ่ะ ทำงานทั้งหมดนะ Shutter B ค้างไว้นะ เห็นไหมเอ่ย ปล่อยนิ้ว อ่ะ ถัดมาปรับมาที่ auto ปรับ Self Timer ปิดวัดแสง speed จะช้านะครับ อ่ะ เห็นไหมเอ่ย ปรับ เอฟ สิบหก แล้วกัน ไอ เอส โอ หนึ่งพัน พี่หนึ่งตั้ง ไอ เอส โอ สูงไปหน่อย อ่ะ จะลงมาที่ สี่ร้อย นะครับ ขึ้นฟิล์ม Self Timer ใหม่ ปิดวัดแสง เพราะว่าพี่หนึ่งปิดไม่ได้ทั้งหมดนะ เพราะกลัวมันจะเป็นรอย แต่ก็เป็นรอยแล้วแหละ เป็นรอยนิ้วมือเนาะ เดี๋ยวเช็ดไปให้อีกทีหนึ่ง อืม เห็นไหมเอ่ย speed ช้าตามค่าแสงนะครับ ถัดมาโหมด Flash speed จะอยู่คงที่ หนึ่งต่อสามสิบ นะครับ เนี่ย หนึ่งต่อสามสิบ เราจะมองเห็นนะ อืม และ Flash กับ Shutter B เวลากด ไฟ Slow จะติดทั้ง Flash และ Shutter B นะ เพราะฉะนั้นในช่องมองภาพเราก็จะเห็นไฟมันสะท้อนนะครับ ถัดมาเป็น Auto เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ไฟ Over แตะลงไปนิดเดียวก็ขึ้นแล้วนะครับ อ่ะ ปิดวัดแสง อืม หรี่รูรับแสงลงในโหมด auto นะ ปิดวัดแสงด้วย เห็นไหมเอ่ย speed ทำงานปกติชิ้นเลนส์ใสนะครับ อ่ะ ถัดมา ก้านกรอฟิล์ม smooth ลื่นไม่มีขูดนะ ภายในบุกันแสงด้านล่างด้านบนนะครับ ขอบฝั่งนี้ แล้วก็ขอบฝั่งนี้เรียบร้อยนะ ตัว sprocket ตัวนี้ ล้อพาฟิล์ม เดินปกติ การ rewind bottom ตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย มันก็จะฟรีทั้งสองด้าน ถ้าขึ้นฟิล์ม มันก็จะดีดลงมา แล้วมันก็จะล็อกนะครับ อืม อันนี้นิ้วปิดวัดแสงนะ speed ก็จะช้า อ่ะ ถัดมา dial ปรับ ไอ เอส โอ หมุนได้ทุกคลิกนะครับ ตัวล็อกชัตเตอร์ อืม เลขนับฟิล์มมาดูกัน เลขนับฟิล์ม run ปกตินะ อ่า reset ด้วยการเปิดฝาหลัง ก็จะดีดกลับมาที่ตัว S เหมือนเดิม Start นะครับ โอเคเนาะ การใช้งานโดยรวมของตัวกล้องวิธี test คร่าวๆเลย สมมติว่าเราไปดูกล้องรุ่นนี้ แล้วเราไม่รู้ว่าจะเช็คยังไง ก็ลองดูนะครับ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้เนาะ ก็ลองดูวิธีเช็คเบื้องต้นเลยนะครับ basic มากๆ ประมาณนี้ อ่ะ ในส่วนพวกฝุ่นพวกอะไรพวกนี้ก็จะเป่าทำความสะอาดแล้วก็จะเช็ดไปให้อีกทีหนึ่งนะ ฟิลเตอร์ก็จะใส่ไปให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะทำความสะอาดให้ก่อนแพ็คเนาะ อืม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้